รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
รักฉันรักเธอ และรู้ว่าเธอรักฉัน จึงมีแต่ความหวังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ดังน้ำผึ้งพระจันทร์
ฮะ พอเห็นปั๊บผมคิดกับตัวเองนะ
ว่า
ผมจะแต่งงานกับคนนี้ ใครบอก
เขาว่ากันมา
เขารู้ว่าทั้งบาง
เรา
เป็นผู้ชายคนเดียวในโลกที่ดีที่สุดแล้วจริงๆ จริงๆนะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการน้ำผึ้งพระจันทร์ครับ
น้ำผึ้งพระจันทร์ค่ะ วาไรตี้ทอล์กโชว์เรื่องความรักนะคะ ที่จะทำให้ทุกความรักบนโลกนี้สวยงามขึ้น เพราะความรักทำให้เราเดินต่อไปได้เสมอค่ะ
ครับและความรักของเรานะครับก็ต้องคอยเติม
ใช
ไม่ใช่
ใช่แล้
่
ปล่อยนิ่งๆไปก็ไม่ได้นะอย่างเช่นน้องเมย์วันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวดีๆมาเติมรักให้เราอีกแล้ว
ว ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเติมรักเติมความรู้สึกดีๆ
ครับ
ให้กับคนที่รู้สึกว่าทำไมตัวเองโชคร้ายจังเลย เกิดมาต้องโดนใส่ร้ายอยู่ตลอดเวลา
ใส่ร้ายใช่ไหม
ใช
โอ่ราศีไหนบ้างอะคะ
จริงๆนะคะ อันนี้เมย์มาบอกเป็นปีอ่าโดยเฉพาะปีลิง
ค่ะ
ปีกระต่าย ปีงูใหญ่ อืม อันนี้ต้องระวังเลยค่ะ เพราะว่าสามปีนี้เนี่ย ปกติพื้นฐานนะคะ ในเรื่องของการโดนใส่ร้ายเนี่ย บางคนเข้าใจว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนไม่สู้คน แต่จริงๆแล้วสามปีนี้ไม่ใช่ไม่สู้คน แต่เป็นคนที่พูดตรง บางทีพูดเยอะหรือแสดงความคิดเห็นหรือรู้สึกว่า
อ๋อ
เออ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ จะต้องทำแบบนี้แนะนำแบบนี้
อืม
แทนที่จะกลายเป็นว่ามีคนเข้าข้างกับเจอคนหมั่นไส้
อ๋อ
คนไปตีความเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างนี้เนาะ
อ่า ใช่ คนไปตีความเป็นอย่างอื่นหรือหาว่าอุ้ย อันนี้โอ้อวดเกินไปหรือเปล่าหรืออันนี้จริงๆแล้วจิตใจเขาไม่ดีหรือเปล่า
อืม
ถึงทำให้เกิดปัญหาที่ว่าคนมองกลับมาแล้วรู้สึกขาดความศรัทธา แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยไม่ได้เก่งหรอกเออเพราะฉะนั้นสามปีนี้นะคะ
อืม
ด้วยความพื้นฐานที่เป็นคนเอ่อจริงๆเป็นเรื่องที่ดีที่ตรงไปตรงมา
ครับ
แต่ก็คือเป็นเรื่องที่เสียถ้าเกิดว่าเราตรงมากเกินไปหรือพูดเยอะเกินไป
อืม
ทำไมอ่ะ
สามปีนี้ถ้ามีแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใส่ร้ายเหรอ
ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไร มีปัญหากับเอ่อครอบครัวของแฟนหรืออะไรได้ง่ายเหมือนกันก็ต้อง
อ๋อ
ตาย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 
ระวัง
หาทางแก้กันดีกว่า
ในเรื่องของคำพูดเมย์จะเตือนไว้อย่างหนึ่งเลยแน่ๆแหละ ถ้าเกิดว่าเบรกตัวเองไว้ก่อน ต่อให้เรารู้สึกว่าแบบโหมันต้องพูดแล้วมันต้องอะไรละคนปีสามปีนี้ต้องคอยเบรกนิดนึง เพราะแค่พูดไปนิดนึงเนี่ย กลายเป็นว่า เธอเนี่ยแหละ เธอเนี่ยแหละเป็นคนยุแยงตะแคงรั่วให้ชาวบ้านเขาแตกกันอ่า
อื
เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีๆ ลองแก้ด้วยวิธีเบรกตัวเองแบบนี้ดูนิดนึงนะคะ มันเป็นการช่วยตัวเองแล้วทำบุญให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัวด้วย
อย่าคิดว่าตรงมากไปแล้วจะดี
ครับก็อย่าลืมนะครับว่านำสิ่งที่น้องเมย์เนี่ยแนะนำก็ไปปรับไปใช้กับตัวเองดูนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการลงทุนอะไรสูงเลยนะครับแล้วก็ดีด้วยถ้าเราทำได้นะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ สำหรับแขกรับเชิญในคืนนี้นะครับต้องบอกว่าเขาเป็นศิลปินที่บางครั้งก็เข้าใจง่ายบางครั้งก็เข้าใจยากบางทีก็เหมือนเข้าถึงง่ายบางทีก็เหมือนเข้าถึงยากตกลงยังไงกันแน่
ตกลงเขาเป็นยังไงกันแน่
บางทีก็ตลกบางทีก็โทษนะฮะดูเหมือนเกินตลกก็คืออาจจะเพี้ยนหรือเปล่าอ๋อแต่ที่แน่นอนผลงานเพลงของเขาออกมาแล้วดังทั้งเมืองแฮ่แฮ่
อ่า
แฮ่แฮ่นึกออกไหมเพลงนี้
สมกับที่อาเป็นนักร้องเจ้า
<laughs> อย่าพูดอย่าพูดอาย
ด้วยเมโลดี้เราใช้เนาะไพเราะนะ
จำได้เลยนะ
จำได้เลยที่อาส่งมาขนาดนี้เป็นใครไปไม่ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกับพี่ติ๊กชิโร่ทุกคนทราบแหละเพราะว่าว่าพี่ติ๊กชิโร่มีครอบครัว
ครับ ครับ
แต่ทราบไหมว่าภรรยาเขาสวยมาก
มาก
ภรรยาพี่ติ๊กเด็กกว่าพี่ติ๊กสิบปีคบกันมายี่สิบสามปีและมีลูกสาวแสนสวยอีกสองคนวันนี้จะมาพูดคุยรายละเอียดกับพี่ติ๊กชิโร่นะคะแต่ว่าตอนนี้
โอ้
ซี พี Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะรออยู่แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี และนี่คือ